ซัมซุงสวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะจะมาพูดถึง Samsung Knox ค่ะ ที่สุดของความปลอดภัยค่ะ แพลตฟอร์มระดับสูงที่ทั่วโลกให้การยอมรับนะคะ ป้องกันเครื่องจากมัลแวร์นะคะ ไวรัสและแฮกเกอร์นะคะ ข้อมูลรูปภาพนะคะ เอกสารคลิปวิดีโอเนี่ยมีความปลอดภัยนะคะ เพราะว่าตัวนี้จะถูกเข้ารหัสสูงสุดถึง 256 บิตนะคะ ประโยชน์ของ Samsung Knox นะคะมี 3 ข้อดังนี้นะคะ 1 ค่ะ สะดวกสะดวกด้วยการด้วย Samsung Pay นะคะ จ่ายโอนช้อปปิ้งนะคะ ผ่านมือถือทำงานร่วมกับ Samsung Pass นะคะ ช่วยป้องกัน ช่วยป้อนรหัสผ่านหรือว่าเลขบัตรเครดิตกับแอปนะคะ แล้วก็เว็บต่างๆ โดยที่ไม่ต้องเสียเวลานะคะ 2 ค่ะใช้งานง่ายนะคะ ข้อมูลใน Secure Folder เนี่ย เก็บข้อมูลใน Secure Folder เนี่ยเสมือนตู้เซฟส่วนตัวนะคะ ที่สามารถย้ายข้อมูลไปเก็บได้อย่างง่ายดายนะคะ ด้วยการเพิ่มแอป หรือเพิ่มไฟล์ใช้งานต่างๆ ด้วยการสแกนลายนิ้วมือนะคะ 3 ความปลอดภัยนะคะ ความปลอดภัยหลายระดับเสมือนป้อมปราการนะคะ ปกป้องโทรศัพท์นะคะ แล้วก็ข้อมูลของคุณนะคะ รวมถึงลายนิ้วมือหรือว่าใบหน้านะคะ ด้วยการเข้ารหัสสูงสุด 256 บิตนะคะ ใช้งานง่ายนะคะ ความปลอดภัยสูงนะคะ ต้อง Samsung Knox นะคะ